มาดูปลาค้าวกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือปลาค้าวดำนะครับ ปลาค้าวหรือว่าปลาค้าวดำนะครับ ชื่อ ปลาค้าวนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นภาษาชื่อภาษาวิทยาศาสตร์ว่าวัลโลโกเนียไมโครโปกอนนะครับ ถิ่นอาศัยนะครับพบตามแม่น้ำสายใหญ่ๆทั้งในภาคกลางและภาคอีสาน ทั้งภาคใต้ของประเทศไทยนะครับเช่นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและสาขาของแม่น้ำโขงและสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โดยเฉพาะในแม่น้ำตาปีรวมทั้งทะเลสาบสงขลานะครับเจอได้มากนะครับ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาเนื้ออ่อนจัดเป็นปลาที่อยู่ในอันดับ เป็นปลาที่อยู่ในอันดับของปลาหนังนะครับคุณผู้ชมครับ นิสัยดุร้ายก้าวร้าวนะครับหวงถิ่นที่อยู่อาศัยมากนะครับ อาหารก็เป็นปลาขนาดเล็กนะครับก็กินปลานะครับ พฤติกรรมปกติมักจะซุกตัวอยู่นิ่งๆใต้น้ำนะครับเป็นปลาที่สายตาไม่ดีนะครับ จึงใช้หนวดนะครับในการนำทางหาอาหารขนาดลำตัวยาวได้ถึง1 เมตรนะครับน้ำหนักก็ประมาณ50 กิโลกรัมนะครับถ้าตัวใหญ่สุดนะครับ นั่นก็คือปลาค้าวแหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือปลาค้าวนะครับ